ดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้จะพามาอัปเดต จันประกายดาวที่เอาไปอบในตู้บอนที่ทำใหม่วันนั้นน่ะแห้งหมดเลย จันประกายดาวสามต้น ความบังเอิญเป็นเหตุสังเกตได้ดูนี่ เห็นอะไรไหมเนี่ย one two three four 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 five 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าถ้านับภาษาไทยอะนะ จันประกายดาวยายพินอย่างสวยเลยต้นเนี้ย ยายพินเอาไปตั้งวันนั้นกะจะให้โตไว้เอาไปอบแดดจ้ะ นี่จ้ะ ด้วยอิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์พลังขี้แพะเนี่ย ห้ายอดขึ้นมาใหม่แต่ยอดยอดบนนี่ไอ้นี่นะจ๊ะ ยอดบนนี่นี่นี่ตายนะยอดนี่ นี่เลยนะเขาทะลุข้อก้านออกมาเลยเห็นไหมเนี่ย หนึ่งใบต่อหนึ่งยอดจ้ะหนึ่งใบสองใบ นี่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 ห้ายอดแล้วเห็นมาห้ายอดแล้วเพราะดาวต้นนี้มีสิบใบยายพินนับไว้อยู่ สิบใบสิบใบ แล้วดูนี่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  ความบังเอิญเป็นเหตุสังเกตได้พอยอดเขาไอ้นี่เนาะฟอเนาะเนี่ยเขาเจอร้อนจัดยอดเน่าเนี่ยยอดเอ้ยหรือเน่าหรือหนอนกิน เฮ้ย หนอนเจาะด้วยนะเนี่ย ลูกสั่งไว้ว่าห้ามยุ่งห้ามดื้อห้ามซนห้ามพาเพื่อนมาเล่น ยายพินคุยต่อลูกไม่อยู่ไม่เป็นไรลูกไม่เห็น นี่จ้ะอยากให้ดูว่าออกงอกออกรากดีมากมากมากเลย เห็นไหม เนี่ย เอาไปตากแดดอยากให้สีสวยจะเอาไปใส่ตู้อบแล้วก็เอาไปตากแดด โอ้ทะลุนี่ห้ายอดสวยๆงามๆเลยจ้ะ เจาะๆเลยอ่ะ เดี๋ยวดูนี่นะอันนี้อันนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วเนี่ย นี่เริ่มขึ้นอย่าพินสำรวจดูแล้ววันนี้ลูกไม่อยู่คุยได้เนี่ย ไม่ต้องไปยกยอดให้เสียเวลาเลยจ้ะเนี่ยพอยอดผุปุ๊บนี่เนี่ยก็มีตัวหนอนลงเนี่ยยายพินว่าเหมือนมี เหมือนมีรูรูช่วยใช้ใจแต่เย็นต้องให้ลูกตัดตาดีๆ เห็นไหม เสียงอะไรมาน่ากลัว มาอัปเดตอันนี้กระดาษเนี่ยกระดาษด่างที่ยายพินตัดไว้เห็นไหมเนี่ยดูขึ้นเนี่ยอีหลุอีอะไรนะหลุมเจาะเลยหลุมเจาะเลยดูเนี่ยดูเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ตอนนี้เขียวปรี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 เลยเห็นไหม สี่หน่อปดโปด ตาปดโปด ถึงไม่ต้องปลูกเงินไหลมาก็รู้ว่ารวยปะเดี๋ยวพาไปดูตู้อบบอนยายพิน ที่ว่ายายพินทำไอ้นี่ไว้อะ เดี๋ยวพาไปดูอันนี้อันนี้ที่ว่าปลูกไว้ในเนี้ยแล้วให้เขาอดข้าวอดน้ำเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ยายพินก็อยากให้เขาสวยแบบนี้แหละ ก็เลยเอาไปเขาไปใส่ตู้อบโอ้โหอลุ่มเจาะเลย ดู แม่ดาวบ้านยายพิน แล้วดูต้นนั้นน่ะ ดูความสวยของนางอ่ะ ทีนี้ฉันรู้แล้วฉันจะทำยังไงกับแกให้แกต่อแตกหน่อมาให้แบบสวยๆอย่างเงี้ย ออกแบบวิดบึ้มวิดบึ้มอ่ะไปพาไปดู พาไปเปิดตู้ อันนี้คือตู้สุดหวงของบ้านยายพินนะอันนี้คือไม้ที่จะไว้ทำพันธุ์จ้ะที่ยายพินทำทีแรกแล้วเขายังไม่มีหลังคาไงยังไม่ได้เอาสแลนอันนี้มาขึงอ่ะ โค่นต้นไม้ออกหมดแล้วเอาประกายดาวมาใส่ เลย หมดเลย นี่เห็นไหม อันนี้คือไม้ที่ยายพินจะเอาไว้ไอ้นี่เอาไว้ทำพันธุ์จ้ะ สวยไหมจ๊ะสวยไหมจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าสวยไหมจ๊ะสวยไหมจ๊ะเนี่ยเห็นไหม ถ้าอันไหนที่ว่าเขาไม่ต้องการน้ำเราก็เอากระถางหรือเอาอะไรมาลองไม่ให้เขาโดนน้ำนะเขาจะอยู่ได้จ้ะ เห็นไหม อันนี้ไอ้นี่ไอ้นี่ อะไรนะกูเปรัน กูเปรันยักษ์กูเปรันพี่น้ำมาใส่ไว้ตอนนี้ กับหนุมานฝุ่น สวยมากจะไม้ใส่ตู้อบแบบเนี้ยใส่ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบอนสีเป็น โอกิเป็นอะไรอะจ้ะ ถ้าต้นไหนที่เขาไม่ชอบน้ำคือว่าเราเอาอะไรมาหนุนกระถางเนี่ยมาฟ้ามรองไว้อย่างเงี้ยจ้ะไม่ให้เขาโดนน้ำจ้ะ แต่ถ้าไม้ต้นไหนที่เขาชอบน้ำนะพอเขาอยู่อย่างนี้เขาก็ อะไรเลยแบบว่าเขาถูกใจอ่ะถูกใจใช่เลยอะจ้ะ วันนี้ลูกไม่อยู่หรือได้ไม่เป็นไร ถ้าลูกอยู่ลูกจะบอกแอะ สอนอีกแล้ว พาไปดูก่อน อารมณ์เจาะ แหนอันนี้ไม่ใช่แหนแดงนะเนี่ยอันนี้เขาเรียกแหนอะไรก็ไม่รู้ มาเองกับน้ำ มาเดี๋ยวพาไปดูอันนี้กล้วยแดง ไปเดี๋ยวชีวิตพาไปดู อารมณ์เจาะ นี่ <laughs> ถ้าดูอะไรเนี่ยอารมณ์เจาะไหมเนี่ย อันนี้ให้นี่ กระดาษด่างเอาวางข้างเงาเลยดูเนี่ยดูแตกมาเนี่ยอารมณ์เจาะเลยไหมจ๊ะ นี่จ้ะแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ยายพินเห็นเขาพูดก็เลยพูดกันบ้าง อีนี้ดำด่าง เลี้ยงยากจังเลยดำด่างเนี่ย เอาใจยากมาก พามาดูเฉยๆ เห็นไหมสวยจริง สวยจริงไม่ติงนังจ้ะ พามาดูเฉยๆว่าไม้อะไรก็ใส่ตู้ได้ทั้งนั้นนะตู้อบปะจ้ะแต่ว่าเราต้องดูความร้อนที่เหมาะสม ดูอากาศที่เหมาะสม และใครว่าหูช้างชอบน้ำไหมชอบจ้ะ เนี่ยตอนที่เราแยกมาใหม่ๆแยกออกจากจากแม่เขาใหม่ๆอ่ะอันนี้คือหูช้างที่แยกที่ยายพินตัดแต่เห็นไหมเนี่ยรากโผล่แล้วเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ใครบอกหูช้างโอกิไม่ชอบน้ำไม่จริงหรอกจ้ะชอบทั้งหมดแต่เนี่ยอยู่ในน้ำนี่ชอบจังเลยว่ายน้ำเล่นอย่างปลาเลยอ่ะ เขาชอบความสดชื่นจ้ะเนี่ยเห็นไหมกระดาษด่างอะ หน่อโปดๆเลย แล้วก็พุทธรักษาที่ออกดอกแล้วอะยายพินก็ตัดออกมา ต้นไหนที่ออกออกดอกแล้วเขาจะแกนใช่ไหมเนี่ยยายพินก็ตัดเง่าเขามาแล้วเอามาใส่ไว้อย่างเงี้ย งอกดีจังเลยจ้ะ เนี่ย ออกรากดีจังเลย ดูดำด่างมันจะเป็นเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ แต่เขาเลี้ยงยากเขาแบบ นั่นเราก็เอามาใส่ไว้อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม ในดินมีอะไรในดินมีหินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์แล้วก็กาบมะพร้าวแล้วก็ใบกำปูนิดหน่อยจ้ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นหินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์จ้ะ อีนี้คืออบตู้อบมีเพื่ออะไรอบเพื่อไม้ที่ว่า อ่อนแอจ้ะไม่ได้อบตลอดที่ว่าพอเลี้ยงอบยันโตยันเป็นหนุ่มเป็นสาวยันมีลูกมีผัวนะ อบแค่พ้น ให้เขาแข็งแรงอะจ้ะ การเลี้ยงไม้บางทีเราก็ต้องเอาใจเขาเหมือนกันแหละเอาใจเขามาใส่ใจเราจ้ะว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอากาศแบบนี้อาการแบบนี้ ไม้ที่จะพินเลี้ยง พาเดิน จ้ะเดี๋ยวพาดูอันนี้ จันผา เพราะจันผาไว้ได้โอ้โห เยอะมากเลย เขียวก็ขาวอะเขียวก็เผือกก็ได้เป็นครึ่งๆเลยจ้ะ เยอะมากเพราะได้ ประมาณสองร้อยต้นนั่นแหละ ที่ใช้ได้เป็นด่างมีต้นเดียวเองจ้ะ เนี่ย ยายพินเห็นแล้วปวดทั้งบอกว่าไม้ด่างทำไมเขาถึงราคาแพงเวลาเพาะจากเม็ด โอ้โห ร้อยต้นมีด่างสองร้อยต้นมีด่างต้นเดียวอ่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าก็ลองคิดดูเถอะ อันนี้ไม่ด่างทั้งหมดเลย แต่ต้นเผือกเขาก็ยังแข็งแรงโตไวนะยายพินก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นมาเป็นยังไงนะ ต้นเผือกที่เขาไม่ด่างอ่ะ เห็นไหม ด่างมีต้นนึงยายพินเก็บไปใส่ตู้แล้ว แยกแยะแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องบางเม็ดจะขึ้นสามยอดเลยนะ แม่ ก็เผือกทั้งสามยอดจ้ะ เม็ดนี้ขึ้นสามสี่ยอด
โลต้องไปช่วยยกอีก
เนี่ยเห็นไหม สามยอดยังเผือกอะจ้ะ ยายพินละปวดใจจ้ะ อะ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะดูจันไอ้นี่ ไอ้ วินสันยายพิน วินสันก็ชอบน้ำจริงอะแช่น้ำแล้วสวย ปะ ปะ